ล้างมือครับล้างมือ
ทุกคนเลย
มาเร็ว
มาคนสวย สวยลูกมา ทำยังไงคะถู สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณนุชใหม่ สวัสดีค่ะ เอามา
มาเลยล้างมือกันแล้ว
เช็ดมือเร็วๆเช็ดมือมา เรียกอะไร อ้าว ถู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  สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณครูด้วยลูกค่ะ น้องโอไปหาพี่เมนก่อนลูก พี่เมนฝั่งโน้นมา ไป ถู
สะอาดไหมคะ
ค่ะ
ถูไงถูไง เมื่อวานเรียนที่สอนย่าใช่ไหมเหรอ
สอนย่าเหรอสอนย่าเหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเลยคะ
แล้ว
ถู มา ถูโชว์ด้วย ถูเลยถูเลยถูเลยถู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  อย่างนี้ ใช่ สวัสดีค่ะ
เอาไปซ่อนหมดตอนนี้ เด็กๆนั่งดูอยู่ตรงนี้นะลูกนะถ้าอยากดูนั่งดูนั่งลง กว้างเลย อ่ะ ก่อน
เทใส่นี่เลยครับ
แล้วนะคะ
วันนี้โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วนะครับได้ร่วมกับ ผู้ปกครองของนักเรียนในระดับชั้นศูนย์เด็กเล็กแล้วก็ในระดับชั้นอนุบาลนะครับ มาทำความสะอาดบริเวณศูนย์เด็กเล็กแล้วก็อาคารเรียนระดับชั้นอนุบาลนะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ ป้องกันนะครับโรคมือเท้าปากซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ทราบว่ามีการแพร่ระบาดอยู่ทั่วไปนะครับซึ่งโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วของเราเนี่ยก็มีความตระหนักนะครับในเรื่องนี้จึงได้เชิญชวนผู้ปกครองแล้วก็คณะครูนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันในการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนแล้วก็วัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้วัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนเพื่อที่จะได้ หลีกเลี่ยงโรคมือเท้าปาก นะครับแล้วก็ป้องกันในเรื่องสุขภาพอนามัยของนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ให้ดีนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ